สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิว รถบังคับ Traxxas หนึ่งต่อสิบแปด ของค่าย Traxxas กันนะครับ ตัวนี้จะเป็น TRX4M นะครับ ตัว High Trail Edition ลิขสิทธิ์จาก Ford แท้นะครับ บอดี้เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของ Ford ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปแกะกล่องกันเลยครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง นี่ครับ แกะกล่องออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ซื้อจาก เอ็น เอส พี นะครับ เราจะได้ส่วนลดค่าอะไหล่นะครับ เวลาเราจะซื้ออะไหล่รถของคันนี้ มันก็จะได้ส่วนลดในค่าอะไหล่ แล้วก็เวลาก็มีแข่งมีอะไรเงี้ย เราก็ไปลงแข่งฟรี ได้เสื้อฟรี ตอนนี้ปีหนึ่งแข่งอยู่สามครั้งนะครับ ต่อปี แล้วเราจะมาดูกันเลยครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือ แล้วก็มีพวก part ต่างๆ บล็อกไขล้อ นี่ หูลากข้างหลัง แล้วก็ตัวรถ นี่ แล้วก็จะมีแบตมาให้ แบตสองเซลล์ ลิโพสองเซลล์ เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอม นี่ครับ แบตก้อนจิ๋ว แล้วก็รีโมท เอ้ย ที่ชาร์จ ที่ชาร์จ นี่ เสียบเข้ากับแบต แบบนี้เลย แล้วก็ชาร์จ กับ ยู เอส บี ต่อไปก็จะเป็นรีโมท รีโมท ที คิว นี่ครับ ที่ใส่ถ่าน สี่ก้อน สอง เอ ก็ตัวรถ นี่ ตัวรถของเรา นี่ครับ ล้อยางเป็นล้อลมนะครับ ไม่มีเสิร์ช เวลาเราจะถอด body มันจะเป็นกิ๊บล็อกตรงนี้ครับ หน้าหลัง เราก็ถอดเลย ล็อกหน้าหลังแล้วเราก็ยกออก อย่างนี้ body เป็น body แข็งนะครับ ตัวนี้จะเป็น body แข็ง นี่ตัวรถ ชุดไฟก็กันน้ำนะครับ ของเท็กซัสจะกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนหายห่วง มีโช้ค มีมอเตอร์ ไททัน ร้อยแปดสิบ แล้วก็ receive กับ speed ก็จะรวมกันเลยครับ อันนี้ ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองวิ่งกันนะครับ ใส่แบตเสร็จแล้วก็เสียบแบตเข้าไปในช่องนี้ครับ เสียบแบตเข้าไป แล้วก็ตัว body body เขามีไฟมาให้ด้วยนะครับ ตัว body เขามีไฟมาให้ด้วย ขอลอกพลาสติกออกก่อน เขามีไฟมาให้ด้วย นี่เราก็เสียบไปเลย เสียบเข้ากับ speed นี่ นี่ครับ แล้วก็ใส่ body กลับเข้าไป นี่เลย ซ้าย แล้วขวา ครับ คันเล็กจิ๋วมากเลย อันนี้ผมก็ซื้อมาให้ลูกเล่นนะครับ ผมก็เล่นเองด้วยแหละ อ้างลูกไว้ก่อน
哎呦我的妈！
ปีนดูซิ เฮ้ย body ก็สวยมากเลยนะ คลาสสิก โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ